สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาอัปเดตกันต่อนะครับกับร้านกาแฟนะครับ
ช่องเรากกอกนะคะ ก็เริ่มนะคะร้านกาแฟ
อันนี้ลุงก็ เริ่ม ติดตั้งแผ่น เคาน์เตอร์เนาะเขาเรียกเคาน์เตอร์นะ FC ส่วนด้านข้างของเราก็คือป้านะครับป้าแตนให้เรายูทูบเบอร์ของเราเนาะ มาช่วยกัน เคลื่อนย้ายนะครับเคลื่อนย้ายป้ายนะ FC เนาะ นู่นนะฮะ
ย้ายป้ายนะคะ
ย้ายแล้ววันนี้ นะฮะ
โอ้ปู่ย้ายแล้วนะคะไปไหว้ข้างหลัง ตรงนี้คุณแม่คุณพ่อก็จะดูแลโซนตรงนี้นะคะ
นี่นะฮะ
ดอกกุหลาบเราก็คงจะหาซื้อกันไปนะคะ เพราะว่าจะต้องมาดูแลก็อะไรที่มันแก่ก็ตัดออก
เอามาไปไปไป โอ้ยเอาไปแล้ว
ไปแล้วบ่ ไปแล้วโอ้ยเราต้องใช้งานพระเจ้าแล้วอะไร
มันยาวมันยาว ก็มีการเคลื่อนย้ายป้ายนะ FC ย้ายแล้ววันนี้นะครับ องค์ปู่ปาริจิตนะฮะ ย้ายป้ายนะ FC นะ นี่นะฮะตอนนี้ก็ป้ายองค์ปู่นะครับมาอยู่บริเวณ กลางลำตัวองค์ปู่แล้วนะ FC นะ
ไปมา
มาอยู่ใกล้ ศาลพระพรหมนะครับ FC โอ้สวยงามคราวนี้ เรามามองมุมนี้ก็สวยดีนะ FC รถผ่านเนาะ
อู้ตรงนั้นโล่งเลย ตรงนั้นโล่งเลยอ่ะ
เอากล้องหนูบอกแม่
ฮะ
อืม บ่ทายได้ซ้ำนี่โอ้ยเนาะ เพิ่นบ่กดทายตั้งแต่ยามใดล่ะ
นี่ครับ
ไอ้ที่เราที่สู้ข้าเจ้าได้นี่ฮัน
แอดชิดแกล้งแอดมินนะครับเมื่อกี้นะครับโอ้โห
จะได้เอ็นหัวแขวไอ้ข่อยไหมเด้อ วิวก็สวยกว่าเก่านะคะโอ้โหกังหันทานตะวัน
อ้าวทำไมมันแหว่งไปข้าง <laughs> พี่มูล
ก็จังว่าอยู่
มันลมแรงลมแรงเนาะ
มันไปใส่ล่ะ มันไปใส่ล่ะ
อ๋อ โอ้ย เดี๋ยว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  <laughs> เดี๋ยวตกลงไป
ไม่จะดึง คนผลักขนาดลงไปก่อนน่ะ
โอ้ยเอาพนาคูบลงหันหมดแล้ว
นี่นะ FC ก็ ของลุงพันธุ์มาเดี๋ยว กลับไป ช่วยงานคุณลุงกันต่อนะ FC ลุงก็กำลังยิงแผ่น พื้นเคาน์เตอร์นะ FC นะแผ่นผนังเคาน์เตอร์ นะ อาจจะมืดหน่อยนะครับต้องได้ปรับแสงนะ FC มาดูการติดตั้งแผ่น เคาน์เตอร์นะ FC ฝั่งนู้นก็มี FC มานะครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับ ก็รถจอดอยู่ข้างร้านพี่หนิงพี่เมย์นะฮะ ก็กำลังไหว้ขอพรองค์ปู่อยู่ที่ลานนะครับ มาเป็นครอบครัวเลยนะครับ ตรงนี้ก็เนี่ยครับ วันนี้มี ของใหม่นะครับมีตู้แช่นะครับเอาไว้โชว์สินค้านะครับให้กับ FC นะครับเผื่อใครอยากทาน น้ำเย็นๆนะก็มีตู้แช่นะครับ อันนี้แผ่นไม้ อัดนะ FC มันจะเป็นไม้เศษไม้แล้วเขาก็มา อัดให้มันเป็นแผ่นนะครับ คือตอนนี้ยังไม่ได้ลงน้ำยาเคลือบนะครับก็จะเห็นลวดลายนะครับ แต่อยากบอก FC ว่า เป็นเสี้ยนนะมันเป็นเสี้ยนนะครับ ตอนที่ยังไม่ทาน้ำมันเคลือบเนี่ย ก็จะเห็นลายเยอะนะครับแต่พอทาน้ำยาแล้วจะสวยนะครับมันเป็นลวดลายสวยงามนะครับนะ ตอนนี้ป้ามาปุ๊บเหงื่อแตกเลยนะครับ
เรามาถ่ายแม่รอดไปถ่ายรูปกับสาวเจ้า
ฮะ
นั่งเขาไปแล้วไป
ลูกสาว กูมาให้แม่กูบังแม่ขอแอวอยู่
น้องพันธุ์เชิญเชิญเชิญมามา
เอาลงเอาลงกี่นี่คนเบิ้งลงไปลงแล้ว
เอ๊ะมันนี่
นั่นเขาอีกแล้ว บอกไปอยู่ถ่ายคลิป
อันนี้ก็ไป ย้ายป้ายกันมานะ FC
ร้อนร้อน
ไม่รู้ดับตอนไหนถ่ายคลิปไม่ได้
โอ้
เฮ้ยเครื่องร้อนนี่
เอาไปตากแดดปานนั้น
นี่เห็นว่าอะไรนี่
เออ
ใช่กับเราไปจำมันดับ
อุณหภูมิสูงมันบอก นี่แหละค่อยถึงรีบกลับมา FC ครับ3 วันแล้วแดดร้อนมากอุณหภูมินะครับนะน้องนุกนี่ไม่สบาย
ขนาดโทรศัพท์ยัง
ไม่สบายมา2-3 วันแล้วนะ FC เพราะว่าแดดร้อนนะครับนะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนพอใจไปหันอ่ะเสียต่อเลยได้ทีเดียวเลย
3 โมงจักบาทแล้วมาคืนเด้อ
<laughs>
มาจักบาทมาให้มาแรง เรียกกันมาแรง
นะ ล่าสุด ตอนนี้ลุงยิงไม่เข้านะครับตอนนี้ โอ้ย
รับอะไรดีคะกาแฟร้อนกาแฟปั่น
กาแฟร้อน
น้ำมะพร้าวปั่น ค่ะ
ป้าจะขายอะไรบ้าง
เออ แต่กระเบยยังเรือรบ
โอ้สากกระเบือยันเรือรบ
ส่งมาให้ป้าดู
<laughs> ผมว่าอันดับแรกป้าเอาน้ำเย็นมาช่วยแช่ขายก่อน <laughs> นี่นะฮะ FC นี่นะฮะมี FC ได้ครับ
ต้องขออนุญาตองครักษ์
โอ้ ได้เลยครับได้เลยคุณแม่
สอนมา
ครับแม่ ได้ครับเดี๋ยวสักครู่ฮะ
น้องมา
สายเราจะเกะกะนะคะ
อันนี้จาก โบสรัชนีค่ะ
โอ้
เราไม่ทิ้งค่ะ
ไปได้ค่ะ
ฝั่งนี้นะ
วันนี้เธอ ขอ คนละด้านกัน ขออนุญาตนะไม่เป็นไรนะคะลุงพลเดี๋ยวลุงพลนั่งก่อน
1 2 3 1 2 3
ขอบคุณค่ะ
เอาภาพตั้งนะครับรูปหนึ่ง1 2 3โอเคครับเอาหน้าองค์ปู่ไหม
คะหน้าองค์ปู่เดี๋ยวขอ
อ๋อเดี๋ยวรอลุงพลเนาะ
แป๊บนึง
ได้คุณแม่ เดี๋ยวให้ลุงพล
อื่นๆนี่ทุกคนก็ถ่ายอยู่แล้วลุงพลกันทำงานทำไมตัวเล็กจังอ่ะลุงพล หน้าตาทำไม
ผอมลงมากค่ะ จริงๆแต่ก่อนเขาจะแบบ
และแผลหายแล้วยัง
นี่ค่ะด่างเล็บไม่มี
ก็ยัง
กำลังดำอยู่กำลังดำก็มีค่ะ
โอเคขออนุญาตนะคะ
กำลังจะออก
บางมาคนละด้านเลยค่ะ
เอาหน้าองค์ปู่ไหมแม่จะได้สวย
อ๋อหน้าองค์ปู่ใช่ไหม
ใช่
แกมีเวลาให้นะ
ๆ
โอเคโอเค
เชิญค่ะเชิญ
จะได้ถ่ายรูปสวย
ได้รูปสวย
แล้วตรงนี้เหรอครับ
นี่ตรงนี้
โอ้สวยมากแค่นี้ก็โอเค
ได้อยู่ครับ
ไม่ย้อนค่ะคุณ
แต่เองอยู่ทางนี้นะตัวเองอย่างนี้
ให้ลุงกับป้าอยู่ตรงกลางก็ได้ครับ
นี่ค่ะ
นี่อนุญาตได้กอดไหมคะ
กอดได้ครับ หนึ่งสองสามมองกล้องครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเดี๋ยวภาพตั้งรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกคน
ครับผม
ค่ะ
เลยอ่ะ
โอ้ยกอดจากแรกจากภาคใต้
ในใจตลอดเลยการบริหารงานของตัวเองอ่ะ
ค่ะ
โอเคโอเคค่ะ วันนี้
กอดน้อยจัง
ใกล้สอบแล้วยังลูกชายอ่ะ
ก็ตั้งแต่เดือนมีนา
อ๋อเดือนมีนานะ
ลุงเปิด
ต้องครบ8 นาทีไหมไม่ต้องหรอกนะ
ครับครับผม
หนูแอนกอดหนูแอนหน่อยก็แล้วกัน
นี่นะครับ
โอเคค่ะ
คุณแม่มาจากสุราษฎร์นะครับเนาะ
จริงเหรอจริงเหรอโอเคขอบคุณค่ะ แล้วแฟนอยู่ไหนอ่ะไหนadisornแฟนอยู่ไหน
แฟนวันนี้เพื่อนไม่ค่อยสบายคุณแม่ เพื่อนก็เลยอยู่นู่นอยู่ศาลา
แล้วบ้านเริ่มไปถึงไหนแล้วบ้านอ่ะ
บ้านยังเลยคุณแม่รอคิวลุงอยู่
อ๋อก็ไม่เป็นไรนะ
ลุงยังคิวยาวเนี่ยมีร้านกาแฟเสร็จปุ๊บจะไปทำ ร้านของพี่ชิดก่อนแล้วตามด้วยของผม
ติดตัวเองตั้งแต่ตอน
ครับ
รับทำหน้าที่แทนลุง
ซี มาขอถ่ายรูปนะครับ นะ
ถ้าช่วงบ่ายยังอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
มี FC มานะคะ อยากถ่ายรูปกับคุณลุงคุณป้านะคะ คนดีใจเนาะ ได้มาเจอตัวเป็นๆ
เป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจนะครับมี FC มา ในวันที่คุณลุงทำร้านกาแฟอยู่ครบทั้งสองท่านด้วยนะครับทางลุงพลป้าแตนนะ FC ทางบ้าน ก็มี FC มา
วันนี้มาจากเยอรมันค่ะ
FC มาจากใต้ แล้วก็มารวมญาติที่กรุงเทพนะก็เดินทางมา ภาคอีสาน ด้วยสายยาแรงบุญความศรัทธา
เป็นภาพประทับใจนะฮะนี่ครับ นี่เรายูทูบเบอร์ของเรานะครับก็ ทำงานอยู่ตรงนี้ช่วยคุณลุงคุณป้านะครับนะดูแลแขกไปด้วยนะครับ
ส่งก๋วยเตี๋ยวได้ห้านะ
ก็นี่นะครับบรรยากาศนะฮะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ FC ทางบ้านนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ฝาก TP Coffee TP Coco เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชด้วย 0927947526 สั่งได้ในนามยูทูบเบอร์ทุกช่อง แล้วก็สั่งให้ adisorn แฟมิลี่ด้วยละกันนะครับ สวัสดีครับ